น้อมกราบนมัสการท่านสมณะค่ะ
ผู้จะเขมตุ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะกราบคารวะ
ธรรมกา ปัจจุ
ครุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ พี่ปุ้ยมาส่งการบ้านอาหารมื้อเดียวเรื่อง ทำไมต้องตอนนี้ คือเมื่อวานตอนกลับมากินข้าวที่บ้านนะคะ มาช้ามีน้องให้เซ็นเอกสารที่สำนักงานนะคะ แล้วก็ออกมาช้า แล้วก็มาถึงบ้านก็นั่งกินข้าวนะคะ ข้างๆแม่ขวัญนะคะ แล้วพอ <laughs> ฟังพี่น้องคุยกันตอนเที่ยงกว่าใช่ไหมคะ แล้วมันมีน้ำนะคะ ไหลออกมาข้างๆแม่ ทีนี้มันก็มีนะคะ <laughs> ปรากฏว่าแม่ฉี่ค่ะ แม่ฉี่ที่เก้าอี้โซฟานะคะ แล้วทีนี้กิเลสมันมาค่ะ กิเลสบอกว่าแม่จะมาฉี่อะไรตอนนี้ เห็นไหมเรากำลังกินข้าวอยู่เลย พี่ปุ้ยก็เลยบอกว่า เอ้า ถ้าไม่เป็นเวลานี้ก็ไม่ได้เห็นหน้าเองนะสิ นี่แม่นะ ผู้มีพระคุณไหนบอกว่ารักแม่ไง ได้เวลาบำเพ็ญแล้ว เวลาดูแลแม่ ตอนนี้ก็เลยบอกว่าไปไป พาแม่ไปอาบน้ำกัน เข้าใจไหม คือกิเลสมันก็บอกว่าเข้าใจค่ะ สรุปก็คือยินดีที่ตอนนี้ที่ได้เห็นทุกข์ แล้วก็ขอบคุณแม่ขวัญค่ะ ที่ให้โอกาสบำเพ็ญค่ะ ส่งการบ้านครุค่ะ สาธุค่ะ
อ้าวสาธุค่ะไม่มีปัญหาใช่ไหมสำหรับแม่ชี กับโซฟา
ไม่มีปัญหาค่ะ
เดี๋ยวนี้นี่ทำได้พัฒนากว่าเดิมตั้งเยอะถูกไหมอ่ะฮะพี่ปุ้ย
ค่ะ ที่ครูรู้บอกว่าให้ส่งการบ้านตอนนั้นที่ว่าส่งเรื่องเดียวใช่ไหม ก็ทำศีลที่ว่าดูแลแม่แล้วก็ส่งการบ้านเป็นตอนๆ แล้วก็ได้ปัญญาจากครูรู้แล้วก็กำลังใจของพี่น้องครูรู้แต่ว่าอันนี้พี่ปุ้ยยังไม่ผ่านนะ เรื่อง อุจจาระแม่น่ะ คือแต่ว่ามันจับได้แล้ว หมายถึงว่ามันจับอึแม่ได้แล้ว เพราะว่ามันต้องดีท็อกซ์ใช่ไหม แล้วทีนี้ มันมีอุจจาระที่อยู่ที่ก้นแม่ที่เราต้องสวนหรือบางทีเราต้องดึงออกเวลาต้องใส่สายดีท็อกซ์ใช่ไหม แต่ทีนี้น่ะแบบตอนล้างมือน่ะ มันจะมีกลิ่นแบบติดนิ้วมือเราน่ะคุณรู้แต่ว่ามันก็เห็นอยู่นะ แต่ว่าก็ล้างไปเรื่อยๆนะคะคุณรู้แต่ว่ามันยังไม่หมดนะคะ ค่ะคุณรู้ค่ะ
ถ้าแต่จับได้นี่ก็คือเจริญแล้วนะเจริญแล้วค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยมันค่อยๆก้าวไปแล้วพี่ปุ้ยสังเกตไหมล่ะ พี่ปุ้ยเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้เห็นไหม สังเกตการดูแลแม่สังเกตรายละเอียดที่ให้เข้าไปมีรายละเอียดกับแม่สังเกตไหมรายละเอียดเยอะขึ้นไหม
ว่าก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าพี่ปุ้ยน่ะ มันยังไงคะ ที่ครูรู้บอกว่าแข็งแข็งทื่อๆน่ะ อันนั้นน่ะจุดนั้นน่ะพี่ปุ้ยยังมีอยู่ แต่ ความนุ่มนวลแบบ อ่อนละมุนอะไรแบบครูรู้น่ะพี่ปุ้ยยังไม่มีค่ะแล้วที่แบบบางทีนวดแม่แต่ลองนวดแม่แล้วนะคะคือแม่ก็โอเคแต่บางทีท่านก็คือเราลงน้ำหนักเราไม่แน่ใจเราคิดว่าเบาแล้วใช่ไหมคะแล้วแม่ก็ดึงเท้าหนีเราแบบเนี้ยนะคะคือ
เออ เอ้ย
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอนวดนวดแผนไทยเวลาฝึกอย่าไปฝึกกับแม่นะ
อย่าง
ไปฝึกกับคนอื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝึกกับแม่แต่แบบว่า
แม่ไม่
อยากดูแลแม่หมายถึงว่ามันจะมีท่าเฉพาะใช่ไหมคะเราเลือกเฉพาะตรงช่วงน่องที่แม่ขาแบบท่านบวมตรงช่วงน่องกับหัวเข่าใช่ไหมพี่ปุ้ยก็จะเลือกช่วงที่แบบเป็นน่องแล้วก็ลงมาที่ฝ่าเท้าฝ่าเท้าก็คือนิ้วที่แบบเป็นร่องกระดูกแบบนี้ใช่ไหมพี่ปุ้ยก็จะใช้นิ้วกดน่ะแต่ว่าแบบถูแบบเบาๆไงคือพี่ปุ้ยไม่รู้ว่าแม่รู้สึกยังไงอย่างนี้ไง
เออ
ว่าโอเคไหมแต่ว่าพี่ปุ้ยน่ะเบาสุดของพี่ปุ้ยแล้วน่ะอืม
แม่เอาหนีเลย แม่เอาหนีเลยนะ
แม่เอาหนีนะคะเออแต่วันแรกนะคุณรู้พี่ปุ้ยตกใจเลย
ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่อะไรหรอก เออ
ที่นวดให้แม่น่ะแม่ยกมือไหว้ด้วยนะคะพี่ปุ้ยแบบตกใจมากเลยน่ะ
ทำไม <laughs>
แล้วก็แบบพี่สาวก็เลยบอกว่าแม่ให้พรหมายถึงว่าเราไปนวดเท้าท่านน่ะท่านให้พรเราก็ยกไหว้
อ่า อ่า
ยกมือไหว้ขอบคุณแม่ค่ะค่ะคุณรู้เชิญคุณรู้ต่อค่ะ
เดี๋ยวนะนี่หมอนวดอย่าเพิ่งไป ตัวเองใหม่ๆอย่าเพิ่งไปยุ่งกับแม่มากนะไปโน่นเอาคนปกติพี่สาวเนอะ เพราะพี่ขวัญนี่มาทดลองกับกิ๊บ
ค่ะ
พี่เท่าแต่พี่ขวัญมาทดลองกับกิ๊บกิ๊บว่าโอ้โห อย่าเอาไปเอาคนปกติก่อนนะ เห็นไหมเห็นน้องแพมไปทดลองกับแม่กับยายไหมน่ะเขายังระบมเลยอย่าไปมั่วกับแม่ขวัญนะโน่นโน่นไปที่พี่สาวก่อนโน่นคนปกติก่อน
ค่ะนวดฝ่าเท้า ค่ะครูรู้ไม่ได้เต็มแบบว่าไม่ได้นวดแบบยาวไงคือแบบแม่จะแบบข้อตรงน่องกับเข่าแล้วก็ฝ่าเท้าท่านจะบวมอะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่ปุ้ยน่ะก็แค่เอามือแบบลูดลูดไงคุณรู้
นะ
<laughs> ลูดลูดอ่ะคุณรู้ลูดตามง่ามเท้าอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เอาน้ำมันเขียวทาแล้วก็นวดอย่างเงี้ยนะคะพี่ปุ้ยว่าพี่ปุ้ยมือเบานะ
เออ
<laughs> เข้าข้างตัวเองอะค่ะ
เออย่องเบาย่องเบาอยู่ใช่ไหมเอาพี่ขวัญก็บอกว่าเบานะย่องเบาอยู่ใช่ไหม
แม่ไม่ให้นวดแล้วค่ะแม่เป็นประจำเดือนแม่บอกว่าเดี๋ยวประตูลมแม่เปิดเดี๋ยวได้ไปนวดที่ร้านให้เขาแก้ให้เพราะว่า
เออ เออ
ตอนมีรอบนึงแม่ เป็นประจำเดือนแล้วทีนี้เขานวดฟรีน่ะแม่ก็เลยไปนวดแล้วทีนี้เลือดมันมาคั่งอยู่ส้นเท้านะคะ มันปวด แล้วทีนี้แม่ก็เลยต้องไปเสียตังค์ <laughs> นวด ครั้งละ200-300ที่ร้านนวดอีกทีหนึ่ง เพื่อไล่เลือดอันนั้นออกนะคะก็เลยยัง stop การนวดไว้อยู่นะคะค่ะ
เอ อนะคะ เออนะหมอนวดมือใหม่นะกำลังฝึกมือฝีมือนะพี่ขวัญมาฝึกกับเรา ขนาดเราปกตินะเนี่ยนะคะโอ้โห เราว่าไม่ใช่แค่เราเว้ยเราก็ต้องฝึกเฮ้ยเราเป็นแค่หุ่นไม่ใช่เหรอโอ้ยไม่ใช่เว้ยเฮ้ยสลับกันเว้ยเราเลยต้องมานวดท่านั้นท่านี้โอ้โหไม่เบาเลยนะดังนั้นเนี่ยฝึกนะฝึกก่อนฝึกกับคนปกติก่อนนะ ฝึกกับคนปกติที่รับรู้ที่สามารถพูดคุยหรือโต้ตอบเราได้อย่าไปฝึกกับผู้ที่เกรงใจเรานะเพราะถ้าเราไปฝึกมือใหม่กับผู้ที่เกรงใจเราเขาไม่กล้าบอกนะ ต้องฝึกกับคนกล้า ที่ไม่เกรงใจเราคุ้นเคยกับเราเนี่ยเราฝึกได้เขาจะบอกว่าน้ำหนักเป็นยังไง นะคะเราจะได้กลายเป็นหมอนวดที่พัฒนา ถ้าเราไปนวดกับผู้ที่เขาไม่กล้าบอกเรามันจะไม่เกิดการพัฒนา เพราะเราจะไม่รู้ข้อมูล แต่ถ้าเรานวดกับผู้ที่คุ้นเคยหรือ คุ้นเคยหรือมักคุ้นกันอ่ะเขาจะบอกเอ้ยนี่แรงเอ้ยนี่หนักโอ้โอ้นี่จะหักแล้วมันจะมีการโต้ตอบที่จะทำให้หมอนวดฝึกหรือพัฒนาตัวเอง นะคะพัฒนาด้านใจด้วยและพัฒนาด้านการนวดด้วยนะคะเอาดีแล้วดีแล้วฝึกไปนะคุณหมอแพทย์แผนไทยทั้งหลาย <laughs> นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
กราบนิมนต์ท่านสมณะค่ะ
อ๋อก็คงไม่ต้องเติมอะไรมากแล้วเนาะพวกเราก็พูดกันไปเยอะแล้วล่ะเรื่องการดูแลคนป่วย บางทีไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันจะดีสำหรับเขาเหมาะกับเขา แล้วก็เห็นหลายครั้งแล้วที่คนดูแลคนป่วยที่พอมีตังค์อะเนาะเขาก็จะคิดถึงอะไรจะสบายอะไรจะดีแล้วเขาก็หามาให้บางทีคนป่วยในสภาวะนั้นน่ะเขารับไม่ไหวเขาก็ปฏิเสธบ้างอะไรบ้าง เนาะเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกครับว่าคนป่วยนะบางทีเขาไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นหรอกอะไรอย่างนี้เป็นต้นผู้ดูแลก็อย่าไปน้อยใจเสียใจนะแต่เรื่องที่ควบคุมไม่ได้เลยจริงๆก็คือการขับถ่ายนี่เลยนะหนึ่งมันกำหนดเวลาไม่ได้เลยสอง มันไปกำหนดปริมาณก็ไม่ได้เลยหมายถึงปริมาณครั้งที่ถ่ายนะมันกำหนดไม่ได้เพราะฉะนั้นคนดูแลก็ต้องวางใจให้เป็นเนาะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น จะขี้จะเยี่ยวจะหิวกระหายโอ้มันกำหนดยากมากคนป่วยเนี่ยเนาะ ยิ่งผู้อายุยาวเราไม่สามารถเอาหลักการหลักเกณฑ์ใดไปใช้ได้เป๊ะๆหรอกมีแต่ต้องประนีประนอมยืดหยุ่นอนุโลมเห็นอกเห็นใจเท่านั้นแหละเมตตาปราณีกันเนาะ ส่วนแม่จะไหว้ลูกบ้างก็อย่าไปตกอกตกใจอะไรนักหนา อย่าไปเชื่อว่าแม่ไหว้ลูกแล้วลูกจะอายุสั้นโอ้ย ถ้าใครเชื่ออย่างนี้อยู่แสดงว่าไม่ใช่ชาวพุทธที่แท้จริงในตอนนี้นะไม่ใช่ชาวพุทธที่สมาธิฐิมันจะไปอายุสั้นเพราะแม่ไหว้ลูกได้ยังไงมันไม่เหตุมีผลชาวพุทธเราสอนให้มีปัญญามีเหตุผลรู้ไหมเพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมของพุทธต้องมีปัญญาอย่าไปงมงายกับเรื่องที่เขาว่ามาอย่างนั้นแม่ไหว้ลูกสิดีนะในกาลอย่างนั้นนะแต่ถ้าในกาลปกตินะแม่ไม่ควรไหว้ลูกก่อนจำไว้นะถ้าจะทักก็ทักเรียกชื่อเอาปุ้ยถ้าปุ้ยไหว้แม่ไม่ค่อยไหว้ต่ออย่าไปไหว้ก่อนแต่ในภาวะอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแม่ป่วยแม่อะไรเนี่ยก็ได้อย่าไปถือสายึดถือกฎเกณฑ์อะไรมากเวลาป่วยนะ เป็นอะไรต้องอนุโลมมาก อย่าไปเป๊ะเป๊ะเหมือนนักนิติศาสตร์ต้องรัฐศาสตร์ก็ไปบวกให้ได้มากๆด้วยนะนักนิติศาสตร์ส่วนมากจะแข็งจะกระด้างยืดหยุ่นไม่ค่อยเป็นก็ต้องคุยคบกับนักรัฐศาสตร์ที่จะต้องยืดหยุ่นอนุโลมเพราะอยู่กับประชาชนอยู่กับความจริงอยู่กับหน้างานนะบางทีมันโมโหก็โวกเวกโวยวายบ้างก็ต้องเข้าใจเหมือนหน้าวัดนี่แหละที่คนเขาดูแล การห่อข้าวเนี่ยบางทีก็ต้องมีผัสสะมีวกเวกโวยวายใส่กันบ้างเพราะมันหลุดได้มันทำงานอยู่หน้างานเนาะมันไม่ทันกิเลสอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องเข้าใจวันถ้าเราเห็นกิเลสตัวเราก็จะไปท้อแท้เสียใจนะให้รู้เถิดว่าอ๋อ มันมาแล้วเราต้องจัดการมันยังไง ถ้าจัดการไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะ หาเวลามาคุยอะไรก็ว่าไปเหมือนแขกคนหนึ่งที่มาบ้านน่ะยังไม่มีเวลาต้อนรับก็หาน้ำพระท่ายเขากินนะเขาอยู่เฉยๆก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่เปรียบเทียบให้ฟังนะวันลูกที่ดูแลพ่อแม่ทุกคนนั่นแหละอย่าไปเอานิติศาสตร์ใช้เอารัฐศาสตร์เข้ามาใช้ให้มากนะ มันก็จะทำให้การดูแลนั้นเราก็ไม่ทุกข์เขาก็ไม่ทรมานเกินไปนะเพราะป่วยมันก็ทุกข์ทรมานอยู่แล้วใช่ไหมอย่าไปซ้ำเติมให้ทุกข์เกินไปอย่าไปยัดเยียดโน่นนี่นั่นที่เขาไม่ต้องการอ้าวสาธุ
ค่ะน้อมกราบขอบพระคุณค่ะ
น้อมกราบ